สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ไปดู อีหลาเศร้าเช็คกัน วันนี้จะเศร้าเช็คกับพี่วัดอีกแล้ว
ตามครับ
ป๊าดคุณออกไปเสียงกับกรีดลั่นเลย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือแย่กันเข้าไป คนละไม้คนละมือแย่กันเข้าไปนะจ๊ะ โอ้โห กดไปกดไป โอ้โหได้อะไรนะ ของใหญ่โอ้โห หมอนสวยด้วยนะ
โอ้ยเอาให้คนเดียวเลย
หมอนงามงามนี่ หมอนงามหมอนงาม สวยมาก
ไม่เจอพอดัง เอียงเกาะ ฮะ
เลือกเอาครับ
ท็อป เออของเนี่ยละ
เลือกเอานะจ๊ะเลือกเอานะจ๊ะ
สี่ครับ
ห้ามไปบอกใครนะครับห้ามไปบอกใครนะตรงนี้ห้ามบอกใคร อย่าไปบอกกันด้วยพี่น้องว่าจะได้มาจากใครใดอ่ะ ห้ามบอกกันห้ามบอกกัน เขาอักเอาอักเอา
1 2 3 4
อย่าไปบอกกันเด้อห้ามบอกกันใครบอกกันเป็นดอน ห้ามบอกกันห้ามบอกกัน ห้ามบอกกัน อย่าไปบอกผู้ใดได้เพราะเขาอักเอารถที่ยังป่าคอมแกนะเนี่ย เพราะว่าประชาสัมพันธ์แล้วเพิ่นบ่ได้มาเนาะ เป็นอย่างเนาะ เอาอักเอา
มีบอกครับ
นะครับอักเอานะจ๊ะอักเอานะจ๊ะ
หมดชุดครับ
โอ้ย ไม่ปวดคอเหรอ ไม่ปวดคอเหรอ
ครับก็สำหรับช่วงนี้นะครับ สำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก่อนที่จะ ชม การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแวะที่
มันใกล้เกิน มันใกล้เกิน
ร้านกาชาดของเราก่อนนะของรางวัลใหญ่ๆเรามีอีกเยอะนะยังมีอีกเยอะนะ พัดลมก็มีอีกนะหลายเครื่อง
เลิศครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย ว่าจะออกมาคนกับมาห่มเต็มเลยพี่น้อง FC หน้าฮ้านกับมาห่มเต็มเลยเพราะอันนี้แห่งคัก กดไทยบ่ฮู้ว่ากดไทยทันหรือบ่ทัน อีหลากับพี่วัดจะออกไปแล้วเสียงกรี๊ดเฮ้บอกแห้งเลยเสียงกรี๊ดหน้าฮ้าน
ครับ บีทบอกคือ ออกเต็มบ่ เบสครับ โปรดักชั่นครับ เหมือนมันออกบ่เต็ม
มาแล้วครับ
กีตาร์ครับ
โอ้โห ขายดีขายดีนะจ๊ะวันนี้นะครับจบได้จบไป จบไปแล้วนะจ๊ะ
สองครับ
ออกอีกแล้วนะครับรางวัลใหญ่โอ้โหเบอร์44โอ้แม่น41ตัวเนี่ยหรือว่า44เนี่ยเบอร์44ยังไม่ออกนะเราไม่ได้ล็อกนะอาจารย์นะ
คีย์บอร์ดครับ
เราไม่ได้ล็อกนะ มันไม่เหมือนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ออกได้ยังไง544วัดบ้านโนนเรายังไม่มีออกเลยเบอร์44เนี่ย
สองครับ
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
สองมา
จะเป็นดี เอาแล้วนะจ๊ะออกแล้วนะจ๊ะ
สามครับ
ออกแล้วนะจ๊ะ
แบงแบง
นะครับตอนนี้นะครับไมค์ของเว็บของเรานะครับยังมีอยู่นะจ๊ะ
สอง
โอ้ นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะจ๊ะซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อน โอ้โห เราจำหน่ายกันบัตรละ20 บาทเท่านั้น 20 บาทเท่านั้น นะครับก็เป็นเจ้าของตู้เย็นโตชิบ้า
ช่องบอกครับ
9.9 คิวนะครับราคา 12,999 บาทนะจ๊ะเครื่องนี้ พัดลมออกอีกแล้วเหรอโอ้โหออกได้ออกดีเอาบุญอัพตัวไหนลูกบุญอัพ
โอ้โหหูแตกแล้วโอ้โห
ลูกตัวไหน 36เลยจ้าเท่าอายุเลย ดูโอ้โห คุณแมวเห็นไหมนี่เราจะผ่านการปลุกเสกแล้วเนี่ยพัดลมนี่เย็นสวยๆเลย
เดียวโอเคครับ
โอ้ยเป็นออกดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอาจารย์ใจ
ยังดึกยังออกดีพี่น้องยังดึกยังออกดีดีเอาใครเนี่ยเอ้ยลูกศิษย์คนสุดท้ายเลยเนี่ย
เดียวโอเคครับ
ลูกศิษย์อาจารย์หลอดเนี่ยคนสุดท้ายเลยเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตกไฟไม่ไหม้ เอา เอาจบได้จบไปได้พี่น้องเด้อ เอา
ใจเหลืองบ่เขาครับสัญญาณบ่เขา
ช่วยกันนะจ๊ะเอ้า พอสวัสดีครับขึ้นมาจากท้ายไม่น่าตาดี
บ่เสียบสายอีกแล้ว จารย์พิจิตรโอเคครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยเอา หน้าตาก็ดีดีนิสัยก็ดีดี หลวงพ่อสตบ้านโนนสูงเข้าประกวด
ทำบอลโอเคครับ เหลือเทรนเนอร์อาจารย์เหลือง
บ่ทันได้ลุกอยู่พี่น้องจั่งซี้ล่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับมีเวลามีโอกาสนะครับแวะที่ร้านชาติของเรา
FC มารอถ่ายรูปนะครับหน้าฮ้าน หลายแรงอีหล่าบ่ทันได้ลุกอยู่ตั้งแต่ออกมา
ของรางวัลของเรามีทุกชิ้นทุกอัน หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ นะครับหมดแล้วหมดเลย นะครับรางวัลของเรานะครับผ่านการปลุกเสกทุกชิ้นทุกอัน โอ้ยของพยายอยู่แต่ปลุกเสกดีดี วันนี้จักรยานไปด้วยกัน แต่ว่าตกลงกันก่อนเนาะ ถ้าใครได้ของใหญ่ๆหารถมาใส่เอาเด้อพี่น้อง
เอาอันนี้เป็นของอาจารย์พิจิตรแม่ง
เพิ่นใส่ไปหลายแล้วเนี่ย
อาจารย์พิจิตรถึงแล้ว
พี่น้องโคราชก็ได้หลาย มันลงมาอีกแล้วเตี้ยโอ้ยออกดีใช่ละ ออกดีอยู่เว้ย ยิ่งเดือดยิ่งออก เดี๋ยวเคียงซักผ้าไปหยดรีออกมาที่ออกโอ้ยจะพาไปใส่นะ
FC พี่วัดศิวด ล
เอาขันแทนเอาขัน
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
โอเคครับ มาละ
อันนั้นถ้ามันซ้อนกันกันแบ่งให้เพื่อนเอา
คนละฝั่งเลยพี่น้อง
เทรนเนอร์ครับ
ตัวอื่นใส่
เหลือเทรนเนอร์มือ
เทรนเนอร์
เอาท้ายแทน
สัญญาณมา
เทรนเนอร์บ่ทันได้มาครับบ่ทันเสียบ
ไอ้กระแทกออกมาก็ได้เยอะแยะนะครับอันที่เป็นไอ้น้อยๆน่ะเป็น
บ่ทันเสียบครับ
เราต้องแก้ไขสถานการณ์
บ่ทันมา
ไม่บนเสียงมันบ่
เอาตัวไหนไปใส่แทนก็ได้
โอเคครับ ซาวรวมครับ
โอ้โห
ขออนุญาต check sound ดนตรีนะครับขออนุญาตกองอำนวยการ ขออนุญาตทั้งกองสลากนำนะครับขออนุญาต check sound ดนตรีเพื่อความพร้อมนะครับ
ก็ยิ่งดึกยิ่งออกนะครับยิ่งดึกยิ่งออก โอ
อุ้งอิง้ออกแล้ว
ยพี่น้องเอ้ยบอกไปเลยนะพี่น้องอักเอาอักเอานะจ๊ะ
มื่อนี้มากครับพร้อมกับพี่วัดศิวดลครับมื่อนี้ check sound
อักเอานะจ๊ะ นะครับของของเรารางวัลของเราทุกชิ้นทุกอันเอ้าประธานมาทางนี้สวัสดีครับประธานโอ้ เกิดมาจากได้มาหน้าตาดีแท้ประธานก็ได้
นั่นพี่น้องคนละฝั่งเลยเห็นบ่
วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ได้มายามพี่ยามน้องทางจังหวัดชัยภูมิ ถิ่นอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องเครื่องเสียงพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเด้อนี่เด้อ นะครับเป็นของ เสียนนท์ของเจบีของพ่อแต้มแม่เพื่อนนะครับ ใช้ตู้ลำโพงของบริษัทวาเทคนะครับ ระบบ power โดยช้าง3เฟสของอาจารย์ช้าง ถือว่าเป็น วงเดียววงแรกนะครับที่ใช้ power ของ ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิครับทำเองผลิตเอง นี่คือเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิบอกได้เต็มปากครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ
เป็นมันสมองเป็นภูมิปัญญา
ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับ
ของ